อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official
อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official กำลังเฮ็ดหยัง
เป็นตะเข้มไห้เนาะ
โอ้แหนมแหนมเนียง
เอา มันไม่ได้เอาไอ้ห้องบ่ลูก ยังไงจะเอาใจปากงับ
บ่ต้อง
เอาเลยเฮ็ดบ่ทันแล้วเนาะเอาเทบักพริกลงเพิ่นกันตุ้ยเลย
อุ๋งอิงกับแหนมเนืองนะคะจากพ่อฮักเมืองพลนะจ๊ะ
เกือบเป็นดอสมอรอเนาะลูกไป
มันสิเพชรมันสิเพชร
มีช้อนไหมจ๊ะ
เอาเลย ดีแล้ว จ้า อ๋อมาค่ะ
แกะ
โอ้มือหันคักด้วยพอจะตาย
มีคมจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราร้านอาหารเก่งมาสองร้านแล้วดิ แมน
ดูนิ้วดิปกติไหมนิ้ว
สองร้าน
เนี่ย
ซอยจุ
เอาเอามาพาดไปเคียง
ล้างนั่นแหละครับ
ล้างแล้วเขาล้างมาแล้ว พร้อมกิน
แซ่บเลย
แล้ว ใบนึง กินได้พอถึงสามคำเดี๋ยวก็แล้ว
กินยังมาแล้วเผ็ด
แมงโก้
เอออร่อย
กินอิ่มแล้วพาน้องไปเรียนวัด
กินอิ่มแล้วพระใหญ่ไปเล่นวัด
เขาอยู่วัด
เออ
เขาไม่ต้องไปเขาอยู่แล้ว
โอ้นั่นไง
ครับนี่มาเล่นกับ พ่อขมวลครับพวกนี้ ครับนั่งเล่นกับพ่อขมวลครับพวกนี้
กินข้าวแล้วไป กินข้าวยัง
ยังครับยัง
โอ้ครับ
อีลาไปกินแหนมเมืองแหนมเมืองแหนมเมืองอีลา
ถ้าได้ยิ้มไปพูด
เป็นเพชรเลย
เฮ็ด
เป็นเพชรเลยใส่เลย
ซีเป็นมาขอ ต่อต่อซอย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 ตามลูกไป
กินต่อ
ม่วงนะจ๊ะเครื่องหนาจะพูดแล้วตอนนี้พอจะตาม
เกียร์ยิตาก็ซอย ซอยเก่งซอยเก่ง ซอยยิกซอยทีทีซอยทีที
ยิกยิกซอยยิกยิก
ซอยตามลูกไปครับ
มีอะไร ไอ้เปาไปขอนแก่น
ครับ
ไปกลับมายัง ได้ไหมล่ะ
ลาไปกินสองคำไปไปเลย
ไว้คนดีนะครับ
มีสองล้านอยู่ สั้นแล้วข้าวเปรี้ยวยาไหมมันกิน มันเจ็บอีฟิวเหรอ
ผู้ผู้ติดตามหลวงพ่อ สารวัตร
เดี๋ยว
สารวัตร
สารวัตร
สารวัตรว่าแม่นกุฏิมันเถอะ
แรกคอยว่าอีพาเจ้า ว่าจะจอดภูเขาบ้านอีพาไปนอนหลงนำทางบ้าน บรรยากาศดีเลย เห็นว่าจะลงคลิปว่าจะไปบ้าน
นะ ว่า ฮะ
ลามากินไหมลากินไหม
แล้วแล้วมันเครื่องครบแล้ว
อีหลายกินเลย อีหลายมิทะลุ
กินแหนมเมียงแหนมเมียง
เอาเสร็จแล้ว
เอ้ยลากินลาแซ่บๆ
เอามันก็เหี่ยงนั่นสิ
นะครับนี่
แค่นั้นแหละ
พอมอดก็กินมาจ้ะ
จ้ากินก้อนหมดละ
ฮัลโหลครับ
เขาเรียกอะไร
อยู่หลังเวทีไหม ครับครับครับ ครับครับ
เอาให้ลากินผู้เดียวปวด
มาฮอดอัน หกโมง พอดีนอนอยู่พุ่น
อืมเอ้ยแต่แซ่บหลาย
นอนนอนอยู่บ้านไผ่ ครับครับ อ่า ครับครับ เออเออนั่นอยู่เมียมนี่ล่ะครับ ครับ
แซ่บเด้
หาแนวมากินน้ำเด้อ
ไลฟ์สด แต่ว่าเป็นคลิปผมสองร้อย
บัว
สองร้อย
ซื้อ
ผมเห็นไลฟ์สดคนดูเยอะมากเลยนะ
ซื้อน้ำแข็งมาให้น้ำนะ
แต่ว่าแต่ว่าไอ้คลิปอะ
ครับ
คนดูสองร้อย
อ่าโอเคครับ
เป็นสองร้อยสามร้อย
ครับครับครับ
กินเนี่ยหลาย
เมืองที่พี่หมอน
ได้แค่สองร้อยไหม จะไลฟ์สดอยู่คนเบิ่งไอ้
ตาสวด ให้ตาสวดแล้ว
เดี๋ยวที่มันเนี่ยมันฝ่า
มันสิเฮียดิ
โอ้
กินแหนมเนืองนี่ไม่มีใครกินแบบ
โอ้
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 ยังวะ
โอ้ โอ้
พอจังเลย
เอาเอาคือกินลูกลากินกัน้
โอ ย นี่ละมันสีเฮียเข้าใจไปแบบนี้
อ๋อ
มันบ่แง้นขึ้นฟ้ามันสีเฮีย
อ๋อ
ไอ้ตากินใหญ่มากใช่ พี่หมอนไม่กินแป้งไงพี่หมอนกินแต่ผัก ใช้ผักห่อเลย เพราะว่าไม่ชอบแป้ง
บอกว่าไม่เลยปลาแซลมอนเนี่ย
กินบ่เป็น คนบ่อยากน้ำเจ้าดอก
กินปลาแซลมอนก็เออเอาปลาแซลมอนไม่เห็ดปนเนาะ เอาปลาทูที่มันเห็ดปนได้ดิ เขาเอาปลาปลาแซลมอนไม่เห็ดปนเลยบ่
ทำอะไร
อันนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นี่คือเป็นวะ